อ่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ไหมสวัสดีได้ไหม ไม่ได้นะอยู่ในมุมใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มียางใหม่นะคะ เป็นยางใหม่ Bridgestone นะคะ เป็นยางใหม่ค้างปี Bridgestone นะคะ ชุดนี้เป็น 2156516 นะคะ เป็นปลายปี 19 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เป็นยางใหม่ Bridgestone นะคะ นี่ ยางใหม่ Bridgestone ราคาเส้นละ 2,200 บาทนะคะ ใส่ถ่วงฟรีนะคะ ค่ะ นี่ เป็นยางใหม่ Bridgestone 2156516 นะคะ นี่มีใคร กำลังใช้เบอร์นี้อยู่หรือเปล่าคะ ราคาลดราคาหลายร้อยบาทเลยทีเดียวนะคะ นี่เส้นละ 2,200 บาทนะคะ ใส่ถ่วงฟรีนะคะ หรือมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ นี่ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ยางใหม่นะคะ มีหลายเบอร์ให้เลือกนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ขอบ 13 14 15 16 17 18 นะคะ 20 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่มิชลินนะคะ เป็นยางใหม่ค้างปีเหมือนกันค่ะ 215 70 15 นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็น ปลายปี 20 นะคะ นี่ราคา 2,200 บาทเช่นกันค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มาที่ร้านใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ ขอบ 15 ขอบ 16 นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่แล้วก็มี Bridgestone นะคะ 2 4 5 70 16 นะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ นี่ยางใหม่ค้างปีลดราคานะคะ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่เส้นละ 3,000 บาทนะคะสำหรับ Bridgestone 2 4 5 70 16 นะคะ ปี 20 นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้ยางใหม่ค้างปีราคาถูกนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีนะคะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สนใจเบอร์ไหนนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ยางใหม่ค้างปี Bridgestone 2156516 นะคะ นี่ราคาประหยัดประหยัดนะคะ จะเป็นถอดป้ายแดงนะคะ ก็มีนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ ยางใหม่มิชลินนะคะ 225 75 14นะคะ ตัวนี้เป็นปี 22 มาแล้วนะคะ ที่ร้านขาย 3,850 บาทนะคะ ขอบ 14 นะคะ ส่วนขอบ 15 นะคะ อยู่ที่ 4,250 บาทนะคะ บริการใส่ให้ฟรีเรียบร้อยเลยนะคะ ราคานี้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ สนใจเบอร์ไหนขอบไหนนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ จะเป็น ขอบ 18 นะคะ นี่ 245 275 265 นะคะ มีบริการลูกค้านะคะ นี่เดี๋ยวจะเป็น แม็กซิสนะคะ นี่เป็นยางปี 21 นะคะ นี่ลดราคานะคะ นี่ 265 65 17 นะคะ ลดราคาเหลือ 3,000 เหลือ 3,200 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยจ้า ยางใหม่นะคะ มีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ล้อแต่งล้อซิ่ง นี่ล้อเดิมร้อยป้ายแดง ยางใหม่ค้างปีราคาถูก แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า สอบถามได้เลยนะคะ 0993544468 ค่ะ บริการใส่ถ่วงฟรีเรียบร้อยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีได้ทั่วไทยค่ะ เก๋งกระบะนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ